อยู่ใน Toyota New Fortuner ครับตัวใหม่ล่าสุด ในกล้อง 360 องศาครับ กล้อง 360 องศานะฮะคันนี้แบบ Real 3D แท้เลยนะฮะ ตำแหน่งกล้องหน้านะครับ ตำแหน่งกล้องข้างนะฮะ แล้วก็มาในส่วนของ กล้อง 360 องศาโดยใช้จอเดิมนะฮะ ครับเรามีเขาเรียกอะไรครับสวิตช์นะฮะ ทำสวิตช์ไว้ตรงนี้ครับ พอกดสวิตช์ปุ๊บภาพจะสลับมาเลยครับ เป็นที่กล้อง 360 ครับปุ๊บ ตัดมาเลยครับ นะฮะ รอสักครู่ครับ นี่ผมติ๊ก เรียกอะไรฮะ ติ๊กซ้ายนะครับ ภาพจะตัดมาทางด้านซ้ายทันทีครับ Bird Eye ยังคงอยู่ฮะทางนี้มีระบบ record ด้วยนะครับ มั่นใจเป็นอย่างยิ่งครับ ติ๊กมาทางขวาภาพจะสลับมาทางด้านขวาครับ หรือท่านใช้รีโมทก็ได้นะฮะในการกดดูรอบๆเลย แบบนี้ได้เลยนะฮะ หมุนหมุนอย่างนี้ได้เลยฮะ คือไม่ใช่เท่นะฮะตัวนี้ครับมีความปลอดภัยจริงครับ อย่างที่ผมเรียนมาก่อนฮะถ้าท่านไม่มึนเมานี่โอกาสชนนี่ 0% ครับ 0% ฮะ แล้วระบบ record อันนี้ฮะเนื่องจากว่าอัดสี่มุมฮะ ท่านทราบเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใช่ไหมฮะ เวลามีอุบัติเหตุเนี่ยคนจี้มาทางด้านหลังฮะท่านสามารถเห็นได้ครับกล้องบันทึกมา เขาเข้ามาข้างๆและปาดหน้าเราเห็นทั้งสามมุมเลยครับตัวนี้ครับโอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อได้ผมครับต้น 0816624469 แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับกับ Toyota New Fortuner ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ